เรื่องสวยๆงามๆต่อไปเลยละกันกับนางเอกคนนี้ใหม่ ดาวิกานะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องมากกว่าสาวมากความสามารถคนนี้มันเยอะนิดนึงล่าสุดเราไปเจองานงานหนึ่งสวยออร่าไม่เปลี่ยนแปลงอัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะเรียกว่านางเอกสาวครบเครื่องเลยเนาะงานแสดงเอ่ยธุรกิจเอ่ยคาเฟ่เขาว่าสุดยอดเลยคนเยอะทุกอาทิตย์ดิฉันผ่านไปแล้วก็เห็นว่าปังไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องร้องเพลงซิงเกิลที่ปล่อยไปไปไง
จ้ะ จ้า
ค่ะ
เออวิมองตา
ชอบปะเนี่ย
ชอบปะเนี่ยชอบฉันก็พู
เอ อ พูดมา
ดมาเออมันไม่ต้องเสียเวลาพูดมาเลยค่ะคนแห่ร้องแห่เต้นกันเพียบเลยคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าแบบนี้สายนักร้องของเธอก็ดูปังอย่างต่อเนื่องนะสาวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะมีผลงานเพลงใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าอุ๊ยมันช่วงเดือนแห่งความรักนี่เออนะคะเป็นเพลงแนวแบบว่าชิลๆเป็นเพลงสากลช้าๆอยากจะให้แฟนๆได้รอฟังกันจ้ะอ่ะติดตามเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ที่อดถามไม่ได้เลยคืออีก
เออ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องใหม่ ดาวิกานางเอกคนนี้นะ
อืม
ตำนานเสื้อตัวจิ๋ว
โอ้
อืม
คุณผู้ชม
ยเอวโอ้ยเสื้อ
เออ
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่เสื้อตุ๊กตาเสื้อน้องหมาน้องแมวใช่ไหม
เสื้อเด็กปะเนี่ย
แต่ไซส์มันใช่เลยนะเชอรี่นะพี่พลอยเออเขาเรียกกันแบบว่าแซวๆว่าเสื้อตัวจิ๋วไซส์แมวมันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้คลิปเนี้ยก่อนจะปิดท้ายนะคะเรื่องที่เธอเนี่ยต้องขอร้องนะร้องเรื่องเรื่องนึงเลยเพราะว่าอะไรมันมีลุงเต๋อใช่ปะอ้าวมีลุงก็ต้องมีป้าปะ
เออ
อุ้ย
จะเป็นป้าใหม่หรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยขอร้องเลยนะคะว่าอย่าเรียกป้าใหม่เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดทั้งมวลจากน้องใหม่ ดาวิกาจ้ะ
อ๋อตำนานนั่นเหรอคะช็อกเลยพอมาถึงบ้านใหม่สั่งมาใหม่ก็แคปเลยใหม่จะเอาเสื้อตัวนี้แหละมันก็อยู่บนตัวคนนะคะใหม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเล็กขนาดนั้นตอนมามันหดเหลือแค่นี้ทุกคนจริงๆใหม่ว่าปิงปองใส่ได้
มันขยายได้ขนาดนั้นเลยเหรอใหม่
ใส่ได้ข้างไหนจริงข้อมือ จริงมันมันมันขยายได้เยอะมากไงมันคือไซส์ปกติค่ะแต่ว่าผ้ามันยืดได้หลักพันก็แพงแล้วนะสำหรับดาวิอะไม่ได้มันต้องไม่ถึงจุดนี้เราเรียกเขาลงเขาลุงแต่ว่าเราไม่ได้ expect ว่าเราต้องเป็นป้าไง เรียกเป็นเพื่อนก็ได้อาดาวิ
อ่าเพื่อนดาวิแต่ขอร้องอย่าเรียกป้าเมื่อกี้ใครใครนางไหนบอกว่าให้ปิงปองใส่แขนนางไหนเมื่อกี้สัมภาษณ์แหม
นักข่าวก็แอบแกงแซวเล่น
เอ อแสบมากเลยแต่ว่าน่ารักตอนนี้ปิงปองไม่ว่างทำชุดใหม่แล้ว
แซ ว
อืม
ถีบจากชุดแม่ชมอยู่ตอนนี้เพราะ
อ่า
เออ
ผ้ามันยาวเหลือเกิน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอลังมาก
เออนะคะ
เอออ่ะไหนๆก็น้องใหม่แล้วก็อยู่ที่น้องใหม่
ด้วย
ดาวิกานี่แหละคุณผู้ชมใครจะไปคิดว่าเป็นนางเอกดังเบอร์นี้ความฝันอีกหนึ่งอย่างคือ
ค่ะ โห
อยากเป็นนางงามค่
ห
อ๋
ะจริงๆ
า
อ
ดาวินี่คือสานฝันอุ้ยแม่แม่พี่ๆสาวสองทั้งประเทศได้เลยนะถ้าน้องใหม่ลงประกวดเอาจริง
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่คือความฝันของใหม่
โห
ดาวิกาเพราะว่าใหม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลายคนไม่รู้นะจ๊ะคุณพี่ตอนหนูก้าวเท้าเข้าวงการบันเทิงเนี่ยหนูนี่นะเดินไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อ่า
บอกว่าคุณพี่คะ หนูจะพอมีโอกาสเป็นนางงามในช่องคุณพี่ได้ไหมคะ
อยากเป็นนางงามอะค่ะ
เออเออเออ
อยากเป็นนางงามพอดีว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่ามองแล้วหัวจดเท้าเธอก็สวยนะแต่เธอเหมาะจะเป็นนางเอกมากกว่า
พี่ เออ
โอ้
อ้าว
น้องใหม่เขาบอกว่าเขาพูดเองนะ
อา
ขาเขาไม่สวยขาโก่งเออก็เลยได้มาเป็นนางเอกแต่จริงๆฉันว่าเขาสวยมากเลยนะโอ้แต่คนที่เนรมิตความสวยให้น้องใหม่กลายเป็นนางงามมงลงแบบนี้ก็คือ
เออ ดูขาเขาสวย
makeup artist ชื่อดังน้องฉัตร
โอ้
อ๋อนะฮะใครๆก็รู้จักน้องฉัตรดารงดาราอุ้ยแต่งหน้ากันทั้งเมืองแล้วเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบสิบปีของน้องฉัตรคืออะไรคุณผู้ชมน้องฉัตรคนนี้เคยแต่งหน้าให้ดาวิตอนเล่นหนังพี่มาก
เออ
อ้าวเหรอ
พระโขนง
อันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย
แปลงโฉมมาแล้วนะคะเออนะมาคราวนี้ขอจับแบบสวยๆหน่อยแล้วกันไม่ต้องแต่งเป็นผีแล้วนะ
อา
แต่งสวยๆเนี่ยเป็นนางงามสวยหัวจรดเท้าเลยสวยจึ้งสวยตาแตกสวยแบบตะโกนใหม่ ดาวิกาเนี่ยเออพี่ๆบอกว่า
โอ้
ปีหน้าเนี่ยหนูลงเช็คคิวนะลงสักเวทีไหมใหม่ดาวิกาเออนี่มันแบบเบ้าหน้าจักรวาลแล้วนะคุณผู้ชม
เออลองไหม
เออ
ดาวิกาไทยแลนด์
เออ
อาได้อยู่นะ
สวยนะว่าไปโอ้เนี่ยเนี่ยพอใส่
นะ
อ๋อ
เขียนคำว่าไทยแลนด์แล้วอุ๊ยประหนึ่งว่าตัวแทนไทย
เนาะใจแม่มาไหมใจแม่
พลัง
ใจแม่มา
มา
อืม
เออเอาจริงๆนะปีนี้ใหม่สานฝันตัวเองเยอะมากนะทั้งเรื่องงานแสดง
นะคะโอ้ ค่ะ
อ่ะ
งานร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
อืม
นี่ยังนางงามอีกอ่ะเอ้า
นี่เขามีคิดคิดจะเป็นพิธีกรบันเทิงไทยรัฐ
ไม่ต้องสานฝันเรื่องนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี เขาไม่คิด
<laughs> อยู่เฉยๆดีแล้ว
เขาไม่คิด เขาไม่คิด